โจทย์คือให้ออกแบบและเขียนซอฟต์แวร์ควบคุมให้ error หรือ en ลู่เข้าใกล้ศูนย์นะครับ ซึ่งสมการของ PD นะครับ คือ Rn คือ set point แล้วก็ Cn คือ output นะครับ เอามาผลลบเนี่ยให้ error มีค่าเข้าใกล้ศูนย์ให้มากที่สุดนะครับ แล้วก็อันนี้คือไดอะแกรมที่อาจารย์ให้มานะครับ ผมเอามาต่อเป็นรูปนี้ครับผม ซึ่ง set point เนี่ยเราต้องเป็น LCD นะครับ แต่ว่าตอนต่อเนี่ยมีปัญหา ผมก็เลยใช้ potential นะครับ ในการปรับค่า set point นะครับ ส่วนปุ่มนี้คือสัญญาณรบกวนระบบนะครับ disturbance ก็ถ้าเราลอง set point ไปที่ค่า 2 กว่าๆนะครับ ก็คือประมาณ 2.37 นะครับ แล้วผมลองปรับที่ disturbance นะครับสัญญาณรบกวนนะครับ พอปรับนะครับ เห็นไหมว่ากราฟมันจะสั่นแล้วก็ลู่เข้าสู่ค่าเดิมได้นะครับ ก็คือประมาณ 2.351 คือ CN กำลังค่อยๆเคลื่อนที่เข้า 351 นะครับ ต่อมาเราลองปรับ set point ใหม่เป็น 3.33 บ้างนะครับ เราลองปรับค่า disturbance นะครับ แล้วลองสังเกตจากกราฟนะครับ สัญญาณตอนแรกนะครับ มันจะ damp หรือว่า overshoot ขึ้นไปนะครับ แล้ว CN เนี่ย มันจะพยายามลู่เข้า set point หรือว่า RN ของเราเนี่ยเอง มันจะค่อยๆลู่เข้า 3.33 นะครับ เนี่ยกราฟก็จะค่อยๆลงมาเรื่อยๆนะครับ ลู่เข้าค่า RN